อาริกาโตก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ROV กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมก็จะมา ทำอะไรดี ไม่ได้ทำอะไรดีดิ ก็วันนี้ก็จะมา เปิดกล่องนะ ไม่ใช่เปิดกล่องดิมันเป็นเปิดไอ้เนี่ย ไอ้การ์ดไซตามะทุกคนวันพันแมนอะ ผมเก็บไว้ตั้งแต่ตอนมันมาแรกๆครับ ตอนมันมาวันแรกเลย วันนี้ผมจะมาเปิดกัน เพราะว่ามันมีของที่น่าสนใจมากๆเลยทุกคน นี่เห็นปะเห็นปะนี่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  มันคืออันนี้คือไอ้เจ้าหมวกสายรุ้งนั่นเอง ไม่ใช่หมวกดีหัวไซตามะกับหมวก yellow อะไรนะมันเป็นหมวกออฟโฟอะโคตรเท่เลย ผมเปิดไปแล้วนะครับสองครั้งอะผมก็ได้ไอ้ตัวหมวกแดงมา ตอนแรกผมตอนแรกผมจะเปิดหมด ผมเลยเอาคิดคิดคิดอยู่ว่าจะเปิดดีไหม คิดขึ้นได้ว่าเอามาทำคลิปดีกว่าทุกคน มันก็มีตาลเชิญด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ย พวกพวกอะไรนะ พวกไออีโมจิถาวรนะครับ แล้วก็มีสกมีตัวละครแลนแล้วก็เอลเอเอ็นเอเอลสุอะไรล่ะ เออเรอร์นะครับ แล้วก็รางวัลอีกมากมายไม่รู้มีอะไรบ้างนะ โอเค ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไปเปิดกันแล้วนะทุกคน วันนี้พูดดีขัดขัดนะเนี่ย ยังไม่ได้กินข้าววะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปก่อนเดี๋ยวจัดไปก่อนเลยห้าคูปอง ไปเลยทุกคนลุก let's go แวบ เขาวาดแบบธรรมดาก่อนธรรมดาธรรมดาก่อน โอ้โหได้อะไรมาเนี่ยอีโมจิสามวันไม่คุ้มเลย ไปต่อ โอ้โห มาว่ะทุกคน มาว่ะทุกคน เป็นหัวไอ้ที่ไซตามะมันมันมันเป็นหัวอะไรวะ มันคือหัวอะไรวะ หัว yellow เออหัว yellow มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งผมจำได้เลยที่มันเป็น ตอนที่มันใส่หมวกปะใช่ป่าวะใช่ทรงเดียวกันปะวะที่มัน ที่มันไปแข่งกังฟูอะไรอย่างนั้นผมจำไม่ได้แล้วผมจำไม่ได้แล้วแต่แต่แต่คุ้นๆอยู่นะหมวกเนี่ยโอเคครับ ไปกันต่อแล้วอุ้ยได้ตาลเชิญด้วย อีโมจิถาวรรูปโปรไฟล์โอเคเลย แล้วก็ได้คูปองคืนมาอีกห้าคูปองนะโอ้โหเราเปิดยาวๆเลยอย่างนี้ จัดไปอย่าให้เสียเวลาไปต่อกัน จัดมา เอฟ โฟ โอ้โห เอฟ โฟ ไม่มาว่ะ เคลียร์ไปก่อนไปต่อ โอ้โหเฮ้ย โอ้โหสามวันอีกแล้วแล้วก็โอ้โหชิ้นส่วนฮีโร่โอ้โห ผมจะขายทิ้งแล้วนะไม่โคตรเยอะเลยไอชิ้นส่วนฮีโร่ชิ้นส่วน skin อะไม่ได้มีประโยชน์เลยทุกคน <laughs> โอเคไปต่อครับเดี๋ยวผมจะวาดเป็นอะไรเดียว เป็นเป็นเป็นเลขหนึ่งกันเลขหนึ่งมันก็ไม่ใช่เลขหนึ่งด้วยวาดไงวะ วาดแม่งมั่วไปเลยแล้วกัน วาดวาดไม่ได้วาดเลขหนึ่งวาดไงวะ โอ้โหเฮ้ยถาวรปะโอ้โหไม่มีถาวรทุกคนไม่มีแต่อะไรวะเนี่ยสามวันสี่วันโอ้โหจบแล้ว ตอนนี้เหลือเท่าไหร่เหลือเหลือร้อยยี่สิบห้าเราไปกันต่อเฮ้ยเฮ้ยกดผิดกดผิดลั่น ไปลุย เอ้าอีกแล้ว
Nope.
เดี๋ยวนะใจเย็นนะวัยรุ่น โอเคไปลุย อันนี้ผมจะไม่กดนะผมจะลองแบบว่าไม่ไม่เขียนดูนะมันมันเผื่อมันจะแบบ ดวงมันจะมาดวงมันจะมา จัดไปโอ้โห ได้ปองคืนมาหนึ่งอันแล้วก็ได้ตาลเชิญรางวัลอีกอะโอ้โหแล้วก็ได้ชิ้นส่วนไอ้รูนครับ โอเคถือว่าไม่แย่ไปต่อ รุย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  โอ้โหอิโบจิสามวันเอามาทำใหม่ปะดิอ่ะ ไป let's go ต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ทำเหมือนเส้นเส้นเส้นสายสิญจน์เลยมาจัดมา เฮ้ยถาวรปะโอ้โหถาวรทุกคน อิโบจิคิงนะคิงคิงหัวใจเต้นตึกตักตึกตัก เพราะฉันน่ารักชิมิชิมิ
ชิมิชิมิ
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> โอเคครับเหลืออีก กี่ครั้งวะเนี่ย พอพออยู่เหลืออยู่ร้อยสิบเอ็ดคูปอง ร้อยสิบคูปองร้อยสิบเอ็ดปองของไซตามะดิเออ เอาไปกันต่อเลย ผมต้องเอา เอฟ โฟร์ ไว้ได้วันเนี้ยไม่รู้ว่าจะได้ เอฟ โฟร์ หรือเปล่านะ ปั๊บโอ้โหคูปองคืนอีกแล้ว เอามาให้ทำไมวะเดี๋ยวฮัลโหล ไปลุย มันวาดเป็นเลขไม่ได้หรอวะเดี๋ยว ข้ามไปเลยกันเฮ้ยถาวรปะงูสามวันอีกแล้วอะไรวะได้คิงมาแล้วถาวรอันหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้มา มันต้องทำแบบมีมีโชคแบบทำแบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนเกมสุ่มกาชาปะ แบบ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  แบบใส่รูปกากๆเดี๋ยวลองลองลองเราต้องทำแบบ ใส่รูปกากๆนะใส่รูปกากๆใส่รูปกากๆตัวไหนกากวะเดี๋ยว อ่า ตัวไหนกากวะเดี๋ยว อ่า ไม่มีเอาใบกัญชาไปแล้วกันเดี๋ยว <laughs> โอเคแล้วก็เปลี่ยนอะไรเดีย เป็นกรอบปะกรอบกรอบกรอบแบบให้ดูจนๆหน่อยนะ กรอบกรอบแรกเลยนี่ไงกรอบแรกแล้วก็แบบเราต้องมีสูตรต้องมีสูตรโอเคจัดไป สูตรแบบมันจะได้ให้ของเลยไงใช่เปล่าวะมันไม่ใช่หรอเปล่าวะ <laughs> โอเคครับไปลุยกันต่อเลย อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ดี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  นี่ดีดีไปลุย จัดไปอย่าให้เสีย แล้วเรามีสูตรด้วย ปั๊บ มาหน่อยโอ้โหเฮ้ย skin เช่าคิกซี่เฮ้ยผมไม่รู้เนี่ยว่ามีด้วย เฮ้ยมี skin เช่าแบบนี้ด้วยเหรอเฮ้ยไม่แน่นะจะมี skin พวกนี้ปะเนี่ยแต่มันไม่มีดิ เฮ้ยมี skin ได้ summer มาหนึ่งวันวะโอ้โหถือว่าโอเคถือว่าโอเคอันนี้สามวันอันนี้สามวันเอามาทำไมเนี่ยไอ้หน้าหมาเนี่ย <laughs> โอเคครับไปต่อครับ จะเปิดให้หมดเลยนะวันนี้วันนี้วันสุดท้ายนะครับว่าวันที่สามสิบเฮ้ย เมาทุกคน โอ้โหแต่เป็นหัวเขียวว่ะ ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะแต่ก็ได้อยู่ครับได้อยู่ ไม่หัวนึงมาอืมไม่มาละ สามวันแล้วก็หัวโอเคถือว่าไม่ได้แย่ถือไม่ไม่ได้แย่ ไป let's go ลุยต่อ มา รอบนี้แบบเอาให้เต็มเลยเดี๋ยวผมจะว่าให้เต็มเอ้ยลั่นโอ้โหจบแล้ว เป็นเหมือนดอกอะไรวะดอกทันตะวันปะมาดิโอ้โห คิงสามวันอีกแล้วเราได้ถาวรมาแล้วว่าและสิ้นส่วนอีกแล้วโอ้โหจบแล้ว โอเคไปกันต่อเดี๋ยวรอบนี้ผมจะเอาให้เต็มเลยวับวับเอาให้เต็มเลยแล้วกัน เต็มปะวะมันจะเต็มปะวะ แบบว่าให้แบบไม่มีที่เหลือเลยอะเต็มปะวะเฮ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่ เราสามารถทำให้มันเต็มได้อยู่ทุกคน เต็มได้นี่ไงไม่เต็มหรอกเหลือเป็นวงโหว่นิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs>
Nope.
โอเค let's go มา อุ้ย อ๋อเราได้ไปแล้วอ๋อมันมีได้ซ้ำด้วยเหรอ ได้เพชรแดงมาโอเคโอเคโอเคไม่ได้แย่ โอเคได้ตาอัญเชิญมาโอเคถือว่าได้ชิ้นส่วนเลยโอเค ไปลุยกันต่อ ไปลุยกันต่อปั๊บ มาดิโอ้โหซ้ำอีกแล้วทุกคน แล้วก็อันนี้ถาวเฮ้ยได้อิโมจิถาวรเว้ย อิโมจิถาวรอิโมจิถาวรอิโมจิวันพันแมน หมอปลาหมอปลาเนี่ยอิโมจิหมอปลา <laughs> เหลือกี่กระบอกแล้วเหลือเจ็ดเจ็ดสิบโอเค ไปกันต่อเลยครับไปลุย เฮ้ยแบบนี้เท่ดีเอาแบบนี้ดีกว่าดูดิมาหน่อยอโฟอโฟสีลุ้งจัดมาอโฟสีลุ้ง ปั๊บโอ้โห เอามาให้กูทำไมวะเนี่ย โอเคถือว่าไม่ได้แย่ ให้ปองคืนมาสองอันก็โอเค ไปรอบนี้เราจะแบบว่า อะไรเดีย อ่า อ่าเอาพูดแบบไม่คิดเลยแล้วกันอ่ะ กดแบบไม่คิดเลย พูดแบบไม่คิดเลยวะหลอนนี่อะมา
Nope.
โอ้โห กล่องล้วนๆ แม่ละขายไม่ได้เลยนะโอ้โห แล้วผมไปแลกหมดแล้วเดี๋ยวไม่ได้มีประโยชน์เลยทุกคนโอ้โหแย่วะแย่วะ เกมแย่วะไปลุยกันต่อ เกมไม่ได้แย่หรอกกล่องมันแย่ <laughs> เฮ้ยอันนี้โคตรสวยเลยโคตรเฟี้ยวเลยทุกคน ได้วะ มาดิเอฟโฟสีลุงโอ้ถาวรปะไม่ถาวรสามวันนี้อะอะไรตาเชิญเดี๋ยวเราไป ไม่รู้ตาเชิญนี้มันแลกอะไรได้บ้างเดี๋ยวเดี๋ยวพอสุ่มเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปดูให้นะครับว่ามันแลกอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราต้องออกไปเช็คไปดู พูดอะไรไม่ได้ไปดูเรื่องเลยไป เหลือหกสิบคูปอง รอบนี้เอาให้เต็มเหมือนเดิมรอบที่ตอนเมื่อก่อนนั้นเราก็เอาให้เต็มใช่ปะเราก็ได้ skin เนาะ ไป let's go มาหน่อยวะมาหน่อยวะออฟโฟ เฉยเมยเออใช่เฉยเมยตอนเนี้ยเริ่มเฉยเมยกับกล่องแล้วตอนเนี้ย <laughs> อีส่วนอีกอะ ไป มันจะไม่มาเหรอวะทุกคนโอ้โห ผมสุ่มไปตั้งเยอะมาหน่อยเฮออฟโฟ ออฟโฟแบบสีรุ้งมันแรขนาดนี้เหรอไม่มันไม่ยอมให้วะ โอ้โหคูปองโอ้โหโอ้โหโอ้โหไปลุยต่อ รอบนี้แบบไม่ต้องวาดอะไรเยอะแยะแบบไปแบบเฟี้ยวๆเลย มาหน่อยดิโอ้โห ถาวรปะโอ้โหเฉยเมยแบบไม่ถาวรด้วยนะ บัตรเช่าฮีโร่โอ้โหเยี่ยม เหลือเท่าไหร่ครับตอนนี้ตอนนี้เหลือห้าสิบแล้วทุกคน ห้าสิบห้าสิบ ไปลุยกันต่อ ปั๊บ มันวาดเดี๋ยวเป็นเลขหนึ่งเลขสองมันเมื่อก่อนไม่ได้อะเดี๋ยวเฮ้ย
Nope.
เฮ้ยมันมี skin ด้วยเหรอไม่ไม่มันมี skin error ด้วยเฮ้ยแสดงว่า มันแจก skin พวกนี้ด้วยดิใช่ปะมันบอกว่ามีของรางวัลอีกมากมายเราก็ไม่ได้เช็คด้วยว่ากิจกรรมมัน เห็นมันเขียนอยู่ว่ามีของรางวัลอีกมากมาย แล้วก็ได้ตาอัญเชิญรางวัลมาโอเคถาวรปะโอเคอันนี้ไม่เป็นไรถือว่าโอเคถือว่าผ่านถือว่าผ่าน ไปลุยกันต่อครับ let's go ไป มาเหอะมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยดิอุ้ยโอ้โหตกใจแม่งหัวเขียวได้ไปแล้วดีหว่าแล้วนี่ก็ได้ไปแล้วโอ้โหจบแล้วไปลุยกันต่อมันจะไม่มาเหรอวะออฟโฟ หัวรุกเนี่ยฮะอยากได้มันโคตรเท่เลยนะผมว่า มาหน่อยดิโอ้โห เฮ้ยถาวรอันนี้ได้ไปแล้วทำไมมันซ้ำอีกแล้ววะโอ้โหจบแล้ว ตอนนี้เหลือกี่ครั้งสามห้าโอเคสามห้าปอง จัดไป อย่าให้ช้าอย่าให้เสียเวลา เมื่อกี้มันจะยาวเกินไปเฮ้ยมาเว้ย มาแล้วทุกคนโอ้โหผมสุดยอดปะ มามาโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยโคตรเท่เลยดูดิ โคตรเท่นี่แหละที่ผมรอคอยโอ้โห พอใจแล้วพอใจแล้วโอ้โหจบแล้วโอ้โหโอเค mission complete แล้วคลิปนี้เราโอ้โหได้หัวลุงโอเคผ่านผ่านถือว่าผ่าน ถือว่าไม่ได้แย่นะทุกคนถือว่าผ่านอยู่ถือว่าผ่านอยู่ โอเคถือว่าไม่ได้แย่มาเหลืออีกสามสิบงั้นเราเหลือขาดอะไรมั้งอ่ะเฮ้ยเราได้ครบแล้วงั้นเราเปิดเล่นเลยแล้วกันเฮ้ยเราอยากเราเหลืออีโมจิดิใช่ปะเราได้สองอันนี้มาแล้วเหลือนี่นี่นี่เหลือโซนิก เดี๋ยวเราเปิดโซนิกต่อ แล้วก็อันนี้ไม่ได้ครบแล้วโอเคไปอีกสามสิบปอง เปิดไปเลยแล้วกันไม่คิดอะไรแล้วได้ครบแล้วตอนนี้หัวออฟโฟแบบเฟี้ยวๆเออมาโอเคได้อยู่ มาหน่อยดิโซนิกมาให้ครบไปเลยมา เอาแบบไปครบไปเลยโซนิกมาจัดมาโอโซนิกปุ๊บ โอ้โห โอ้โหไม่ไม่ได้วะ ไปอีกไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไป จัดมา โอ้โห เหลืออีกสามครั้งว่ะทุกคนผมว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วแหละน่าจะไม่ได้แล้วหัวโซนิกเฮ้ยเราต้องเชื่อในดวงเราดิวะใช่ปะทุกคนเราต้องเชื่อในดวงเรา ผมว่ามันต้องได้แหละมาหน่อยเถอะมา นะโมตัสสะภะคะวะโตเพอะไรวะเดี๋ยวเพียงมาดิ จังหลอนเลยตอนเนี้ย <laughs> โอ้โห โคตรเกลือ บอกเลยโคตรเกลือรอบเนี้ยไม่ได้อะไรเลยปองเปิงก็ไม่ให้โอ้โห อีกครั้งวะเนี่ยเลยอีกสองครั้งสุดท้ายแล้วก็อีกหนึ่งปองเราเปิดหนึ่งก่อนแล้วกันเป็นเคล็ดเป็นเคล็ด ไปแบบไม่ต้องวาดเลยมา ยันนันยะนะโมมาอะไรวะนันยะนะโมโอ้โห กล่องอีกแล้วโอเคสองครั้งสุดท้ายครับไป let's go ลุย โอ้โหนี่เซ่มาจัดมาโอ้โหแล้วให้เชิญมาเนี่ยใจเย็นพี่ ปฏิเสธไปก่อนไว้คราวหน้านะครับ โอ้โหซ้ำ ไปครั้งสุดท้ายโซนิกมา ให้มันจบคลิปแบบว่าได้ครบไป ไป แต่ว่าปั๊บมาอืม เรียบร้อยไม่เป็นไรครับ ถือว่าเรา mission complete นะทุกคนได้ skin ไอ้นี่มาแล้วนี่ไงครบด้วยโอ้มีหมดเลย โคตรเฟี้ยวแต่ผมก็ยังขัดใจผ้าคลุมอยู่ทุกคนขัดใจปะผมว่าแม่งผ้าคลุมแม่ง เหมือนพ่ออ้อมเด็กอะ <laughs> โอเค เราได้หมวกหมวกอะไรนี่มาแล้วหัวแบบหัวออฟโฟมาแล้วโอเค เดี๋ยวเราไปเช็คกิจกรรมไอ้กล่องไอ้นั่นก่อนนะ กล่องอะไรวะเดี๋ยวไอ้กล่องไอ้ที่มันไม่ใช่กล่องดิ ไอ้ที่มันเป็น ตาอัญเชิญปะ ของเราเต็มด้วยเดี๋ยวเราต้องไปเคลียร์ของนะครับ เดี๋ยวลอง รับก่อน เป่าเต็มวะทุกคน เป่าเต็มเป่าเต็มเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเคลียร์กระเป๋าแป๊บนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันตอนเปิดนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากเคลียร์ของมาแล้วนะ มันเป็นเหมือนไอ้เนี่ยทุกคน ผมไม่ผมก็นึกว่ามันจะแบบว่า แบบว่าอะไรนะ เราก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่ไหนได้ เรามันมีไอ้นี่ให้ด้วยครับอีโมจิให้ไง นี่ไง อีโมจิให้โฮโฟให้ จริงๆเราสุ่มไม่ครบเราก็ได้นะครับ เนี่ยเราก็ได้ครบ เนี่ยถ้าเราได้ไอ้ตาอัญเชิญรางวัลนะครับ เห็นปะ แต่เราแบบสุ่มหมดเลยไง เพราะวันสุดท้ายแล้วไงมันก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับทุกคน โอเคครับ ถ้าใครชอบกิจกรรมแบบนี้ก็ลองมีอยู่ก็ไปเปิดกันนะทุกคน เปิดกันเนี่ยได้ของถาวรเยอะแยะเลย ถ้าเล่นตั้งแต่วันที่วันพันแมนมันวันมันมานะ ตอนตอนกิจกรรมไซตามะแจกอะไรเนี่ยครับ ผมจำไม่ได้ละ เนี่ย ทุกคนก็ไปเปิดกันได้นะครับ เปิดกันให้ครบนะ เนี่ยมันก็มีของเยอะแยะให้เราเนี่ย เราอย่างโซนิกเราไม่ได้เราก็ได้นี่แหละครบแล้ว ถือว่าเราได้ครบแล้ว เนี่ยเราก็ กดกดไปเนี่ย เราไม่มีอะไรละเนี่ย เราก็กดกดไป เราได้ครบแล้วนะ เนี่ยเราก็กดกดไป <laughs> โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะทุกคน ถ้าใครชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับการเปิดอะไรแบบเนี้ย ก็หางบมาสนับสนุนผมหน่อยนะ <laughs> ผมเป็นคนมีตังค์เลยโชคดี <laughs> โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายครับ